เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ กำลังเริ่มนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ
อย่างไรทำไมฉันจึงรักพี่ เจ็บใจที่เสียจริง
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ หัวใจนะครับ เราจะอยู่กันยาวๆ 3 ชั่วโมงเต็มนะครับ กับถนนคนม่วนเชียงรายนะครับ
มีใครรักอย่างซ่อนเร้น มีอะไรใจฉันจึงว่า หลับตาก็เห็นหน้าคุณ เห็นอยู่ไม่เว้น เพราะใจรัก ฉันอยากให้คุณได้เห็น ว่าใจไม่เคยอ่อนแอ แต่คุณไม่เห็น ตัดไม่ขาดเพราะโซ่สวาทผูกพัน ยามคุณยิ้มย่องกับฉัน เท่านั้นก็สุขใจแล้ว เก็บไปฝันซะจนเลิกแล้ว คิดไปแล้วหัวใจแป้ว รักไม่มีแววจีรัง คุณมีอย่างไรหัวใจฉันจึงคอยเมื่อ หรือว่าฉันหลงรักเธอ ต้องเกิดสิ่งมา แม้ไม่รักก็อย่าทำเป็นเกลียดชัง สักวันคุณคงรู้บ้างว่ายังมีฉัน ตัดไม่ขาดเพราะโซ่สวาทผูกพัน ยามคุณยิ้มย่องกับฉัน เท่านั้นก็สุขใจแล้ว ไปฝันซะจนเลิกแล้ว คิดไปแล้วหัวใจแป้ว รักไม่มีแววจีรัง คุณมีอย่างไร หัวใจฉันจึงคอย
83 ท่านนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ อยู่ถนนคนม่วนเชียงรายนะครับ
สักวันคุณคงรู้บ้างว่ายังมีฉันแอบคอย
วันนี้ยาวๆ 3 ชั่วโมงเต็มนะครับ